สวัสดีค่ะ ก็แวะมาพูดถึงเกมที่ทีมฮิเมจิแพ้ทีมโทเรเจ้าบ้านไป 3-2 เซตเมื่อวานนะคะ โดยเกมนี้ทีมก็ได้พักน้องบุ๋มบิ๋ม Chatchu-on ซึ่งแฟนๆก็อาจสงสัยว่าทำไมโค้ชพักน้องบุ๋มบิ๋มไม่ต่อสัญญาหรือเปล่า หรือเพราะน้องมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งส่วนตัวแอดก็คิดมาตลอดว่าโค้ชน่าจะอยากให้น้องพักเพื่อลุยรอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ และนอกจากนี้ทางช่อง TVA Channel ก็ได้มีการสัมภาษณ์น้องบุ๋มบิ๋ม ซึ่งมีคำถามถึงการเล่นที่ญี่ปุ่น น้องก็ได้บอกว่าการเล่นในรอบฤดูกาลปกติ 44 นัด และการเล่นในรอบสุดท้ายก็ถือว่าหนักสำหรับน้องเลย ซึ่งฤดูกาลหน้าก็จะยังมีจำนวนแมตช์การเล่นเช่นเดียวกันกับฤดูกาลนี้ หากมีการต่อสัญญา น้องคิดว่าก็อาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองกัน เพราะตอนนี้น้องโฟกัสเรื่องสภาพร่างกายมากกว่าเรื่องเงินค่ะ แอดคิดว่าคงเป็นการเจรจาต่อรองถึงจำนวนนัดที่ลงเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องก็บอกว่ามีโอกาสในการต่อสัญญานะคะ ยังไงก็รอดูกันต่อไปค่ะ
แต่ถ้าเขายื่นข้อเสนอมาก็มีโอกาสถูกไหมคะ
แล้วก็ ก็มีโอกาสค่ะแต่ว่าก็อาจจะต้องต่อรองกันมีข้อ
นิดนึง
ต่อรองกันนิดนึง เราเริ่มกลับมามองแบบร่างกายเราเป็นหลักมากกว่าเงินแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้คิดเยอะค่ะแล้วก็ต้อง
อืม อืมอืม
บอกเขาก็มันก็ต้อง
หลายๆอย่าง
ต่อรองกันนะคะว่าแบบยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนการเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ก็รอลุ้นกันว่าทีมฮิเมจิจะไขว้ไปเจอทีมไหน แฟนๆ บางคนอยากให้จบอันดับที่ 5 บางคนก็บอกว่าถ้าจบอันดับที่ 5 ก็อาจจะต้องไปอยู่ในสายของทีมโอซาก้ามาเวลัสทีมอันดับ 1 ของตารางนะ ส่วนแอดก็ไม่คิดอะไรมากค่ะ รอดูว่าสุดท้ายทีมฮิเมจิจะไปเจอทีมไหนไปเลย จากรูปนี้การแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย 4 ทีมสุดท้ายและชิงชนะเลิศ จะเป็นการแข่งขันรอบละ 3 แมตช์ ซึ่งผู้ที่ชนะ 2 แมตช์ก่อนจะได้เข้ารอบต่อไป และในรอบชิงชนะเลิศ หากชนะ 2 แมตช์ก่อนก็จะคว้าแชมป์ SV League ไปนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละทีมก็มีโอกาสเล่น 2-3 แมตช์ต่อการแข่งขันในรอบนั้นๆ ไม่ใช่แบบน็อกเอาท์แพ้แล้วตกรอบเลย ซึ่งแอดก็ชอบการแข่งขันแบบนี้มากๆเลยค่ะ เพราะฤดูกาลที่แล้วทีมชายที่แอดเชียร์ก็คือทีมโอซาก้าบลูเทออน ซึ่งเล่นได้ดีมาตลอด รอบฤดูกาลปกติก็ได้แชมป์ แต่พอรอบชิงชนะเลิศก็อาจจะเล่นผิดฟอร์มไปหน่อย และคู่แข่งก็เล่นได้ดีมากด้วยค่ะ ก็เลยพลาดแชมป์ไป ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ และก็มาต่อที่การแปลคอมเมนต์ของโค้ชนะคะ อาวิทอล เซลิงเงอร์ โค้ชของทีมฮิเมจิกล่าวว่า ผมคิดว่านี่เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับแฟนๆ ผู้เล่นที่มีประสบการณ์และผู้เล่นหน้าใหม่ของทีมต่างต่อสู้อย่างหนักและไม่ยอมแพ้ แต่สุดท้ายแล้วก็โชคไม่ดีนักที่เสียแต้มจากการเสิร์ฟเอซและทำให้ชัยชนะหลุดลอยไป พรุ่งนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของรอบฤดูกาลปกติ พวกเราจะทำอย่างเต็มที่ไปด้วยกันในฐานะทีม เพื่อคว้าชัยชนะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับ อากิระ โคชิยะ โค้ชของทีมโทเรกล่าวว่า ผมคิดว่านี่เป็นชัยชนะที่สำคัญเลยครับ ผู้เล่นของเราวิ่งไล่ตามบอลจนถึงที่สุดและสู้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน วิกตอรินาฮิเมจิเป็นทีมที่มีตัวตบที่มีทักษะความสามารถทำให้พวกเขาสามารถทำแต้มได้แม้พวกเราจะพยายามสกัดกั้นแล้วก็ตาม พวกเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากการเล่นในเกมนี้ ซึ่งแทนที่พวกเราจะรอตั้งรับอย่างเดียว พวกเราก็พยายามสู้ต่อไป และผมคิดว่านี่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแต้มสุดท้ายมาได้ เกมในวันพรุ่งนี้ก็คงจะไม่ง่ายเช่นกัน แต่พวกเราจะสู้และเอาชนะ challenge ต่างๆไปด้วยกันในฐานะทีม อีกทั้งผมรู้สึกว่าพวกเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆครั้งที่พวกเราเล่นในบ้าน พวกเราได้รับการสนับสนุนจากพลังของแฟนๆทุกคน สำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ ผมหวังว่าพวกคุณจะสนับสนุนพวกเราอย่างกระตือรือร้นเช่นกันนะครับ สิ่งที่โค้ชทีมโทเรพูดก็ตรงกับที่แอดคิดเลยค่ะว่า เมื่อวานบรรยากาศในสนามตอนท้ายเซตที่ 5 แอบดูกดดันมากๆสำหรับทีมฮิเมจิทำให้ไม่สามารถปิดแมตช์ได้ ยังไงวันนี้ก็มารอเชียร์ทีมฮิเมจิกันต่อไปนะคะ